สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับมาอัปเดตนะครับอีกหนึ่งช่วงของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืนเนี่ยทำการแสดงอยู่ที่กาฬสินธุ์ อยู่ที่อำเภอกำมะราไสยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ซอดแจ้งซอดแจ้งเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยบอสบอยก็ขึ้นเต้ยลากับศิลปินทุกๆคน นะครับ สำหรับบอสบอยก็บรรยากาศก็บอกเลยว่าสนุกสุดๆอยู่แล้วกับบรรยากาศแบบนี้ที่แอดมินก็เคยทำคลิปนะครับหลายๆหลายคนก็จะไม่ได้อยู่จนซอดแจ้งซอดแจ้งนะครับหลายคนก็จะอยู่สนุกสนานถึงซอดแจ้งแจ้งสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ทำงาน ในช่วงของภาคกลางวันแต่หลายคนก็ทำงานกลางวันก็อยู่ถึงซอดแจ้งก็มีเหมือนกันนะครับแบบบอกเลยว่าอยู่ง่ายอยู่สบายแบบนั้นนะครับบอสบอยหลังจากที่เต้ยลาเสร็จ จากที่กาฬสินธุ์นะครับก็เดินทางต่อไปที่จังหวัดขอนแก่นขอนแก่นนะครับก็ไปอยู่กับลูกสาวน้องพลอยน้องเพชรนะครับในช่วงจังหวะที่อยู่กับลูกสาวนะครับก็มีบอสบอยก็พูดถึงอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับที่แอดมินจะหยิบมาพูด ถึงนะครับนั่นก็คือมีบางคอมเมนต์นะครับมีบางข้อความบอกว่าทำไมถึงไปฝึกให้ลูกนะครับน้องพลอยน้องเพชรเรียกป้าป๋าโอ้โหอันนี้ก็โอ้ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ มันก็เป็นเรื่องที่ยังไงล่ะมันมันมันเป็นธรรมดานะครับอย่างตัวแอดมินเหมือนกันมีมีลูกสาวนะครับลูกสาวก็เรียกป้าป๋าป้าป๋านะครับเรียกป๋าเรียกอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับมันมันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้ยึดติดหรอกนะครับสุดท้ายเขาก็เรียกพ่อเรียกแม่เรียกคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าเรียกป้าป๋าอะไรที่มันสื่อสื่อถึงความเป็นพ่อเป็นแม่นะครับมันก็เรียกได้หมดแหละมันไม่มีอะไรยึดติดหรอกนะครับภาษาอีสานก็อีพ่ออีแม่นะครับมันมัน อาจจะคิดมากเกินไปนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวลองไปฟังจากบอสบอยกับประเด็นนี้นะครับ
อันมื้อวานนี่อันมีคนส่งข้อความมาหาผมว่าอย่าพาลูกเอิ้นป้าป๋าว่าซั่น ลูกเอิ้นเองบ่ได้พาว่าดอกครับพี่น้องพอดีเอิ้นเฮาก็หยอกลูก จริงๆบ่ต้องโฟกัสดอกเอิ้นป้าป๋าเอิ้นพ่อเอิ้นอีหยังก็ได้คือกันหมดล่ะครับ
เอาเอาไปทิ้งถังขยะให้แม่หน่อยอะ
บ่แม่นว่าหมู่ผมมัน อัน เลี้ยงลูกให้ หมายถึงว่าหาเราคนก็ว่าโอ้เป็นลาวเป็นอีสานพันให้ลูกเอิ้นป้าป๋าเนาะมันบ่แม่นนะครับบ่ได้มีเจตนาแบบนั้น จริงๆก็ธรรมดาอยู่กันแบบ ใช้ชีวิตแบบธรรมดาเนี่ยครับ ภาษาอีสานอยู่นำผมนี่ซ้ำใบล้านเคลื่อนที่
มาจากไหน
โตใหญ่ขึ้นเขาสิฮู้ดอกพี่น้องตอนนี้ลูกก็กำลังหัดเว้าเขาก็อ้อแอ้เว้าเว้าตาม
ตามความเข้าใจ
เออตามความเข้าใจเขานั่นล่ะบ่ได้มีหยังดอกครับ ผมจั่งสิให้ลูก้
วุฒกี
คันเป็นไปได้อยากให้ลูกรู้จักจักหาภาษาพุ่นเนาะลูกเนาะ
แม่น
เออภาษาลาวนี่แน่นอนอยู่แล้ว ป้าป๋านี่เห็นบ่เขาเขาออกเสียงง่าย
ป๊าป๋า แล้วตอนเว้าที่แรกก็คือเว้าเองเลยเนาะแม่เนาะ
หัดเว้า เว้าเอง
เราบ่ได้สอนซ้ำ
แม่แม่สอนพ่อจ๋าแม่จ๋า
เออ
เออแล้วผู้นี้ก็สิเว้าเองเลยสวนทางแม่อยู่ตลอดผู้ใดเบิ่งคลิปที่แรกสิรู้จัก
เออ
ในส่วนตัวของแอดมินนะครับก็เหมือนบอสบอยแหละจะพูดอะไรนะครับที่มันสื่อสารถึงพ่อถึงแม่ก็พูดพูดไปเถอะนะครับอย่าไปว่าโอ้เป็นอีสานทำเป็นให้ลูกเรียกป้าป๋านะครับป้าป๋ามาม้าไม่ใช่คนจีนซะหน่อยนะครับมันก็จะมีคนประเภทนี้อยู่แล้วแหละแต่ก่อนแอดมินก็เหมือนกันนะครับลูกสาวแอดมินก็จะเรียกป้าป๋าป้าป๋านะครับเรียกป๋าอะไรเงี้ยนะครับก็จะไม่ ได้เรียกว่าพ่อว่าแม่นะครับเขาก็เรียกของเขาเองนั่นแหละเขาก็เคยชินแล้วเขาก็เรียกลักษณะแบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับสังคมทุกวันนี้ก็อย่าอย่าไปคิดเยอะเลยนะครับเนาะเรื่องแบบนี้นะครับเราดูความสนุกเราเสพที่ความน่ารักเสพที่สิ่งที่บอสบอยซ้อแอนหรือว่าน้องพลอยน้องเพชรให้กับความสุขของเราเราดีกว่านะครับดูแล้วอมยิ้มแบบนี้นะครับและนี่คือบางช่วงบางตอนที่มาอัปเดตกับความน่ารักซึ่งซ้อแอนนะครับก็จะพักถึงสี่วันนะครับอันนี้อัปเดตงานซ้อแอนก่อนซ้อแอนก็จะหยุดพักยาวๆถึงสี่วันส่วนหมอลำใจเกินร้อยก็ยังทำการแสดงอยู่เหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับแฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับประเด็นนี้หรือว่าประเด็นต่างๆนะครับเข้ามาพูดคุยทักทายกันแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับอย่าลืมกดติดตามท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คืออีกหนึ่งช่องทางข่าวสารมาอัปเดตนะครับทุกๆมุมมองทั้งงานทั้งความน่ารักต่างๆมาให้ได้ดูได้ชมกันนะครับ